สวัสดีครับสุบูสุคนครับนะครับ อันนี้ก็ไดีไปพาไปทดลองทฤษฎีของพ่อใหญ่เลี้ยงงัวนะครับ ที่เพิ่นว่า นะครับอ่า อยากได้หอยใหญ่นะครับ ต้องเฮ็ดมือจังใด นะครับ ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกลางทุ่งนาครับ นะครับแดดแดด นะฝนก็ตกว่าเป็นน้ำเป็นตอนตลอด นะครับโอ้นะครับ คักว่ะ นะครับ อ่ะนะครับ อ่าตามสูตรเพิ่นก็บอกว่า ให้ร้องเพลงไปนำนะครับ ก็สิร้องตัวเนาะนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่าอยากทดลองทฤษฎี นะครับ นะครับที่พ่อใหญ่เลี้ยงงัวเราบอก นะครับ พูดนะครับ มื้อนี้ยังบ่ทันเห็นเรามาอยู่เมื่อวานนี้เรามาเพราะว่า อ่าเรามาไล่งัวเข้าคอกเรา แต่มื้อนี้ยังบ่ทันบ่ทันเห็นมานะครับงัวเรายังอยู่อยู่ นะครับ ก็นี่แหละครับ อากาศมันร้อนดีๆครับ อันนี้จักโมงแล้วนี่ บ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองนี่ละมั้ง นะครับ นะ ก็สิว่าหาที่แถวนี้แหละ นะครับน้ำสาแน่น้ำหนองน้ำแน่นะครับ นะครับก็คือดังที่บอกล่ะคันยามซื้อเพิ่นก็โอ้ย เพิ่นก็ว่าผมตี นะครับ เออเดี๋ยวหาหอยน้อยเดี๋ยวหอยใหญ่ นะครับสารพัดที่สิเว้าไป นะครับงมเองก็ได้นะผมว่าเนาะนะครับเอา สาวผู้ใดบ่รู้ล่ะนะครับ เมื่อกี้ยังออมแล้วบ่เห็น บ่เห็นเจ้าของ นะครับเอาลองมึงรถทฤษฎีนี่นะ นะสิลองทฤษฎีพ่อใหญ่เลี้ยงงัวนี่แหละ นะครับเป็นจังไดหนองน้ำ นะ เคยเคยมางมอยู่ หนองนี่ก็ ตอนนี้น้ำมันจะเลิกอยู่ประมาณสัก ไม่กลัวนี่แหละครับ นะฮะ นะก็บ่รู้คือกันเดี๋ยวเอานะครับเดี๋ยวไปลองทฤษฎีเพิ่นเนาะ นะครับมันสิเป็นจังได นะครับ ตอนนี้ก็ พร้อมนะครับนะครับนี่ เอาถังมานำนะครับสิงมก็คือตามทฤษฎีพ่อใหญ่เลี้ยงงัวก็คือเราบอกว่าถ้าเอามือลูไปจังซี่นี่นะครับหอยมันสิน้อยนะครับต้องเฮ็ดจังซี่เราว่า หอยมันสิใหญ่เพิ่นว่านะครับก็มาลองทฤษฎีเราเบิ่งครับมื้อนี้เนาะเอา นะครับมันสิเป็นจังไดมันสิได้หอยน้อยคือหอยใหญ่ เดี๋ยวถอดเสื้อก่อนยามมันเปียก นะครับ ฝากไปก่อนเด้อ เออส่งคือครับส่งคือ นี่ นี่คือพ่อใหญ่เลี้ยงวัวบ่นี่เห็นบ่ครับตัวใหญ่เลย นี่บักใหญ่เลยนี่นี่นี่คือบ่ เนี่ยเมื่อกี้นี่ครับเห็นไหม โอ้คือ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 ครับ นี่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  เห็นไหม นะครับเออการเฮ็ดมือแบบนี้มันที่หอยใหญ่อีหลีครับถ้าการเฮ็ดมือแบบนี้มันที่หอยน้อยนะครับ แสดงว่าต้องเฮ็ดมือแบบนี้เนาะนะครับเอาคือสิได้การอยู่ครับนะครับ ขอท้าอยู่ครับนะครับพูด นะครับทฤษฎีพญาเลี้ยงงัวครับให้เฮ็ดมือจังซี่เพิ่นว่า นะครับก็เลยไปลองเฮ็ดเบิ่งครับเมื่อกี้นี่ นี่นี่นี่ได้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  นะครับหน่วยใหญ่พร้อมนี่ นะครับเออแม่นอีหลีต่อไปผมก็บ่งัวคือกันแล้วแม่ค้าหอยน้อยนะครับ นะครับแต่ว่าใหญ่จะขายแพงนี่เนาะ นะผมรู้วิธีเอาแล้วเห็นบ่นี่ นะครับ พูดนะครับ ลองดู เออครับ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 ทฤษฎีนี้ได้ผลได้ผล นะครับเดี๋ยวข้าก็เดี๋ยวสิลองเพลงให้เนาะ พอและล่ะนะครับเพราะว่าผม งมหอยหน้าเขาเจ้าอยู่ในสานี่อ้อมสระเขาเจ้าพอดี นะครับ ผมปกติแล้วก็แถวนี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยบ่ค่อยหงอยู่หงกินกันหรอกครับแต่ผมย่านความบ่ปกตินี่นะ นะครับ ว่านะนะครับจะได้บ่ได้ครับ เห็นบ่ล่ะ มีแต่หน่วยบักเอกครับมีแต่หน่วยไง อ่า แต่ไปไหน เพราะว่า เอ่อมันมันมันพ่อปล่อยบ่มันก็บ่พอครับแต่ผม ว่ามันต้องพอ เพราะว่าย้าน เจ้าของคนมาเห็น นะครับถึงปกติเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิบ่แพงแต่ว่าผมย้านความบ่ปิดไอ้ย้านความบ่ ปกติของเพิ่นนี่นะนะครับเนาะ นะครับได้ส่ำนี้ล่ะ นะครับ เกือบทางนึง นะครับก็ จะเอาไปปล่อยคือเก่าครับ ไปกลับกัน กลับมาฮอดแล้วครับนะครับก็เอามาปล่อยคือเก่าแล้วครับนะ ได้มาเมื่อกี้ครับมีแต่หอยใหญ่ๆเลย นะครับให้ผมครับ นี่ครับมีแต่หอยใหญ่ๆครับ เองเลยครับ เออสี่เป็นแม่นะครับเต็มไม้เต็มมือ นะครับเบิร์นหอยหน่อยเลยครับ ราคาครับถึงแพงถึงแม่เนาะ เอาได้เลยครับ เล็กๆผมก็อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็ดีเต็มบ่อเองมั้งผมว่าเนาะ นะครับซื้อก็เจอย่างเดียวก็บ่ไหวนะครับเบิด นะครับ เอาสวัสดีแล้วครับขอบคุณครับ